สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็อยู่กับช่อง ช่องอะไรชิดคุณเนี้ยบ
เนียบ
ใช่ขอติดตามด้วยนะครับ อันนี้ก็มารีวิว Yamaha r1m ปีอะไรครับพี่พี่ยิ้ม
ปีสิบแปด
สิบแปดใช่ไหมพี่ ราคามือหนึ่งเท่าไหร่ครับ
มือหนึ่งอยู่ล้านสอง
ล้านสอง พี่ Yamaha ได้ด้วยครับ
ใช่ครับใช่
เอาครับพี่ก็ซื้อมาเป็นไงบ้างครับ ช่วงแรก
แรกๆก็ตื่นเต้นอยู่แต่ขี่ไปขี่มาก็ชินมือแล้ว
ๆ <laughs> ใช่พี่ ถ้าเป็นผมขับก็ต้องต้องเปิดสูงๆไว้ก่อนพวกนั่นแหละพี่ แล้วก็เปิดโหมดสูงๆไว้ ใช่
แรกๆก็ ขี่โหมดโหมดธรรมดาแหละเดี๋ยวนี้ก็
ใช่พี่
ปิดหมดทุกอย่างทั้งชงทั้งชั่นไม่ปิดไม่เปิดแล้ว
<laughs> ตอนผม test นี่เปิดหมดเลยที่หมดสูงๆเลยนะ
<laughs>
เพื่อความปลอดภัยพี่
ใช่ตอนแรกๆถ้ายังไม่ชินรถก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปรับเป็นโหมด
ครับ เปิดโหมดสูงก่อนเลย
ใช่
โอ้โห
เพราะว่าถ้าไม่ไม่คุ้นรถหรืออะไรถ้าเปิดคันเร่งผิดนิดเดียวมันก็ล้มเลย
เปิดโหมด ชิบหายเหมือนพี่ข้าวนะ โอเค พี่มีอะไรแต่งอะไรไหมครับ ที่ตอนซื้อมาผมซื้อมากี่บาทพี่
อันนี้ซื้อมือสองมา
ซื้อจากใครครับ
ก็อยู่ ทางร้านเอ่ออะไร ร้านอมรไบค์
<laughs> ที่ไหนพี่อมรไว้ปัก
เอออยู่อยู่ อยู่ อยุธยา
อยุธยา
ใช่
ซื้อมาเท่าไหร่พี่
ตอนนั้นซื้อรู้สึกว่าหกแสนนิด
<laughs> หกแสนนิดๆเรื่องสดผ่อนนี้ช่างมันเนาะ
ๆใช่
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปประเด็นอีก <laughs> โอเคมีอะไรแต่งอะไรบ้างครับผมอ่ะ
ไม่ได้แต่งอะไรมากส่วนมากไม่ค่อยได้ขี่หรอกก็ก็มีก็มีท่อชุดอีกชุดหนึ่ง
อ่ะ ครับ สันนิดๆ <laughs> ท่อ
แล้วก็คาร์บอนนิดหน่อยคันนี้เน้นเดิมไม่ได้แต่งอะไรมากส่วนมากไม่ค่อยได้ขี่ไปไหน
ครับ เอ็นวัน อ๋อ ครับเน้นเดิมเนาะ
ใช่
โอเค
พอดีแบบเอาไว้แบบไปออกทริปทำบุญกับพวกเพื่อนๆเฉยๆไม่ได้แบบ
อ๋อ
งานขี่บ่อย
ครับกลุ่มอะไรก็รู้ๆกันอยู่นะพี่นะ
ครับผม
โอเค
ก็สายบันเทิงนั่นแหละ
ครับ
แบบไปทำกิจกรรมอะไรกับเขาอะไรอย่างนี้
ครับครับนี่ครับอันนี้ท่อนี้ลั่นๆนะอันนี้กี่บาทพี่ซื้อมา
ตอนนี้สามหมื่นกว่าบาทงานไททีใช่ไททีทั้งใบ
สามหมื่น ไทเท ครับ
นี่ของเอ็นวัน
อืม ครับ นี่ครับ
อยากแหวกแนวบ้างเคยใส่อาคารแล้วแบบมันดูโหลๆไปมันเหมือนชาวบ้านเขาก็เลยแบบ
เหมือนเกิน
เหมือนเกิน
อ๋อนี่ครับเพียวๆเลย
แล้วก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเพราะว่าพวกโช้คพวกอะไรมาเป็นไฟฟ้าหมดอยู่แล้วทั้งหน้าหลัง
ครับ อ๋อนี่ครับ
ครับผม
ไฟฟ้านี่ใช่ไหมครับ นี่ นี่ครับ
ก็คันนี้แทบไม่ได้แต่งอะไรเลยก็มีแค่เปลี่ยน shifter อย่างเดียว
ครับมาดู shifter ครับ
เป็น shifter แข็ง
ครับ ใส่บันเทิงนะฮะ Shifter นะพี่
ใช่เป็น shifter วูลิกมีมี warm warm เครื่อง warm เครื่องได้
โอ้อันนี้ชิปพี่ชิปนี่กี่บาทพี่
quickshift นี้ติดรวมติดตั้งอยู่ประมาณสามหมื่น
สามหมื่น อ๋อเฉพาะชุดนี้ใช่ไหมครับ
เฉพาะตัว shifter กับตัวอ่า warm up warm up เครื่องยนต์
ครับ ออฟอัพมันเป็นยังไงครับพี่
คือมันทำให้เครื่องร้อนเร็วขึ้น
อ๋อ
ถ้าเผื่อเผื่อบิ๊กไบค์บางทีแบบน้ำมันเครื่องมันยังไม่ร้อนเนี่ยเวลาเราขี่ไปอ่ะมันจะทำให้ลูกสูบอาจจะเป็นรอยได้เพราะว่าฟิล์มน้ำมันยังไม่ออก
ครับ อืม
ก็เลยแบบถ้าแบบว่าอยากซัดเลยหรืออะไรเลยเนี่ยต้องรอให้เครื่องร้อนสักเจ็ดสิบองศาขึ้นไปถึงจะปลอดภัย
อืมก็เหมือน
ถ้าสตาร์ทเครื่องเย็นๆแล้วบิดเลยอ่ะมีโอกาสพังเยอะ
พังเร็วสึกหรอเร็ว
ใช่ครับเพราะว่าฟิล์มน้ำมันยังไม่ทำงานแล้วทีนี้ลูกสูบมันจะทำให้ติดกับปลอกสูบง่าย
ทุกคนครับ ลองนึกสภาพตอนตื่นนอนแล้วไปวิ่งสิครับอย่างนั้นแหละครับ
ใช่ประมาณนั้นเลยต้อง warm ต้องมีการ warm ก่อนให้ให้น้ำมันเครื่องมีฟิล์มก่อนแล้วถึงเราถึงจะขับ เกินหกพันรอบได้แต่ประมาณนั้นเป็นการถนอมรถ
ใช่ครับ ใช่ถูกต้องครับเห็นด้วยครับพี่ยิ้มอ่ามีอะไรต่อครับ
หลักก็ไม่มีอะไรนะ
จอมันสวยอันนี้ไว้ทีหลัง
ก็มี ก็มีแค่ไฟเลี้ยว
ครับ
ปุดปุดปุด ปุดกระจกไฟเลี้ยว
ครับเอ่อพี่ยิ้มครับเอาไฟเลี้ยวซ้ายและขวาแล้วก็ฉุกเฉินนะครับ ซ้ายก่อนขวาก่อนแล้วก็ตามลำดับนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดหน้าจอ
อย่าเพิ่งสตาร์ทนะ ครับเปิดหน้าจอครับสวยมากเลยชอบจอนี้มากโอ้ยลองพี่ฟืดแล้วพี่
ให้ฝืน
เปิดจอสวยสวย เว้ยจอสวยสวยพี่อ่าเปิดไฟเลี้ยวพี่ซ้าย
เลี้ยวก็แค่นี้
เพียวๆเลย โอเคครับ
ไม่มีอะไร
ข้างหน้าข้างหลังครับเพียวๆครับผม
ข้างหลังไฟน่าจะโดนโดนโดนน้ำ
ดูน้ำช็อตใช่ไหมครับ
ไปแล้ว
ก็ค่อยปรับแต่งเอานะพี่เนาะ
มันก็ประมาณนี้แหละ
โอเคโอลินด้วยเออใช่ชอบไฟฟ้านะพี่
ใช่มันมาโช้คไฟฟ้าหน้าหลังอยู่แล้วอันนี้
ใช่ครับ <laughs> โอเคครับ อ่ะแล้วก็ขวา
อ่าเดี๋ยว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฉุกเฉินนะพี่ขวาก่อนแล้วก็ฉุกเฉิน โอเค ก็เหมือนเดิมใช่ไหมครับ โอโจ้ด้วย
ก็เหมือนเดิม โอโจ้ด้วย
โอเคครับ SBK ไอ SBK ด้วยใช่ไหมครับ
อ่าอันนี้ไป remap มาแล้วกับพี่ลุงพี่ลุงทำให้เป็น SBK
ครับนี่ครับ
อันนี้คือจูนมาประมาณสองร้อยกว่าม้า
ครับ นี่ครับซ้อนก็มาเลย
ใช่เดิมๆมันอยู่ประมาณร้อยร้อยร้อยแปดสิบนิดๆ
ครับอืมโอ้ยทะเบียนไว้ปิดไว้ก่อนค่อยๆนี่ครับอาเพแล้วก็ฉุกเฉินครับ ที่ไฟแดงมันอันตรายไหมพี่ไฟแดงมันเตือนนะ
ไฟแดงคือยังไม่สตาร์ทเครื่อง
อ๋อมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะ
ใช่เป็นอย่างนั้น
อันนี้คือ standard เลย
ใช่
ไอ้กระจกมันนี่เป็นยังไงอ่ะพี่กระจกมันเดิมๆมันนะ
กระจกเดิมมันก็จะเหมือนพวกกระจก ไอ อาร์ สิบห้าแหละมีมียื่นออกมาด้านข้างแต่แต่คือมันเกะกะมันกว้างเกินไปบางทีเรามุดเราอะไรมันจะไปเกี่ยว
แล้วก็มีไฟเลี้ยว แปะเลย
จะไปเกี่ยวรถข้างเขา
อ๋อครับ
เลยส่วนมากเขาจะไม่ค่อยใส่เท่าไหร่
ครับผมดูข้างหลังครับผม เออ นี่ครับ เอาอะไรแต่งให้แบบให้แบบสมบูรณ์ที่สุดนะพี่ <laughs> โอเค
ไม่รู้อันนี้ไฟไม่กี่บาทหรอกตอนแรกทำตั้งนานแล้วแต่เดี๋ยวนี้เขาเขาน่าจะโหลแล้วแหละแต่ตอนแรกทำตั้งแต่สมัยสองปีกว่ายังไม่มีใครมีมันก็เลยแบบ
ครับ อืม
แต่เดี๋ยวนี้มันธรรมดาแล้วมันเป็น
ครับ ครับ
ไฟที่ติดไอ้ไฟหรี่รถยนต์นั่นแหละ
ครับ
มันเข้าทรงดีก็เลย
ครับครับครับ
เอามาใส่
ครับ นี่ อันนี้เสียตรงนี้เนาะ ข้างล่าง
ใช่
โอเค มา อะไรต่อครับพี่ ของแต่ง ปิดพี่
ไม่มีอะไรแล้ว
โอเค เดี๋ยวพี่ก่อน
ตอนนี้แทบไม่ได้แต่งอะไรเลย
ครับ ปิดอะไรดีพี่ ปิดก่อนไง
เพราะว่าเอา r1m มันคาร์บอนอยู่แล้วไงมันมาเป็นคาร์บอนอยู่แล้วทั้งทั้งเฟรมทั้งคัน
อ๋อครับ ปิดไงปิดไงเนี่ยพี่ ไฟฉุกเฉิน
เขียนเรื่องตรงนี้
โอเค ลืม อ๋อ โอ้ย ลองกดผิดนะพี่ โอเคพี่
ประมาณนี้แหละ
โอเค โอเคครับพี่ ครับ
ต้องกดต้องกด
เรื่องโซ่สเตอร์ครับพี่ ข้างล่างช่วงล่าง
สเตอร์ก็สเตอร์ก็ใช้ของอันนั้น ดี ไอ ดี
ดี ไอ ดี
โซ่ก็ ดี ไอ ดี ตัวแข่งของลอสซี่ตัวเอ่ออันนี้น่าจะอยู่เส้นละ แปดพัน นะ
เส้นละแปดพัน
จำไม่ผิดตอนแรกใส่ธรรมดา สามพัน
ครับ
อาทิตย์เดียวยืดหมด
ยืมมาเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนตอนแรกเปลี่ยนไปสี่เส้นใช้เส้นละ สามพัน กว่าบาทก็คือยืดหมดเลย
ยืมมาเลย
ก็เลยกัดฟันซื้อไอเส้นละ แปดพัน นี้อยู่ได้อยู่
อยู่เลย
ใช่เพราะว่าอาร์
ประมาณกี่
วัน มัน torque มันหนักแล้วเราชอบเปิดคันเร่งยกล้อเล่นด้วยแล้วมันก็เลยยืด
แรงด้วย ยกล้อด้วย
เอายกประจำก็แต่ไม่ไม่ไม่แนะนำนะอันนี้ก็คือถ้าจะยกก็ควรที่จะแบบว่ามีพื้นที่แบบเป็นของส่วนตัวไปยกสนามไอไปยกตามสนามหรือตามพื้นที่โล่งๆที่ไม่มีรถนะ
เออ ครับ
ไปยกตามท้องถนนที่รถเยอะมันอันตราย
เออ
กับคนอื่นด้วยไม่ใช่อะไรหรอก
โอเคยางครับพี่ยางยาง
ยางนี้เพิ่งเปลี่ยนได้สองวันแหละ
ยี่ห้ออะไร
จำไม่ได้
ยี่ห้อ ยี่ห้อยี่ห้อ
พอดีอันนี้ร้านเขาเปลี่ยนให้พอดียางมันกรอบก็เลยเขาเปลี่ยนให้ไม่ได้ดูยี่ห้อ
อืม
เป็นสายฟ้าธรรมดาแหละ
สายฟ้า ถ้าพีเรลลี่เนี่ย
ตอนแรกใส่ Pirelli แหละแต่อันนี้ไม่รู้ว่าใส่
อื
ค่อยแพงเท่าไหร่
ม แล้วแล้วไทสันเหรอพี่ ไทสัน
ท้ายสั้นนี้ก็ทั่วไป
ครับ พี่ไปเดี๋ยวค่อยๆพี่ค่อยๆครับ
ท้ายสั้นก็เปิดได้ เป็นแบบแม่เหล็กหนามัน
ไม่เล็กนะ
มันไม่ค่อยหลุดถ้าปกติแล้วถ้าเป็นแบบงานไม่ดีก็มันปลิวหายหมดทะเบียน
ครับ
ความบิ๊กไบค์มันความเร็วสูงเนาะก็ขี่กันทีก็สองร้อยขึ้นนะ
อ่า ครับ
ถ้าเจอลมแรงๆก็ไปได้เหมือนกันก็แนะนำไม่หาแบบตรงรุ่นหรือไม่ก็เป็นยี่ห้อที่โอเคหน่อย
ครับ
กันป้ายทะเบียนหาย
ครับ มีสติทดีสติทน่ารักมาก ทะเบียนนี้ถ้าใส่มิกกี้เมาส์อุ้ย น่ารักตะมุตะมิ อันนี้ยกหกมิถุนา
ทะเบียนนี้น่าจะหมดไปแล้วแหละยังไม่ได้ต่อเพราะรถไม่เคยขับเลยจอดไว้บ้านอย่างเดียว
ต่อกี่บาทพี่
ต่อน่าจะพันกว่าบาทแหละ
อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวปิดก่อนก็ได้พี่ปิดนี่ก่อนเดี๋ยวแบตหมด
ไม่หมดหรอก
โอเคปิดก่อนปิดก่อน
หมดยาก
จอมันจะมีคำว่า อาร์ วัน กับไอโอลินใช่ไหมพี่
ถ้าเป็น r1m จะขึ้น Öhlins ด้วย
อ่าเราเปิดใหม่พี่
แต่ถ้าเป็น อาร์ วัน ธรรมดาจะไม่ขึ้น
ครับ อันนี้ servo จะทำงานก่อน
ใช่
คาร์บอนนี่สวยนะพี่น่ารักมากมีแมงมุมด้วย นี่ครับ
นี่ครับถ้าเป็นถ้าเป็น อาร์ วัน ธรรมดามันจะขึ้นแค่ อาร์ วัน ตัวนี้ระดับเลยไม่มี Öhlins ข้างล่าง
Suspension by Allen
ใช่
นี่ครับ
ก็ อาร์ วัน กับ r1m ก็ดูเวลาปิดเวลาปิดมันจะมันจะมี Öhlins ข้างล่างต่างกันแค่นี้แหละ
อืม ได้มี Yamaha ด้วยโลโก้ด้วยซ่อมเสียง บางครั้งจะ
โลโก้ Yamaha เป็นบางรอบ
อ๋อแต่มันก็
อาจจะเออมันจะอาจจะเออหรืออาจจะอะไรสักอย่างขึ้นไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะมันขึ้นเป็นบางครั้ง
เปลี่ยนก็ได้นะ ครับ ครับเหลืออะไรอีกพี่
ก็มีครอบครอบแข้ง ธรรมดา
จี บี Racing
จี บี Racing ธรรมดา
จากบาทโอ้อันนี้อันนี้มันทำ พลาสติกใช่ไหมพี่
น่าจะเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ จำไม่ได้
เออค่อยๆคิดพี่ เขาเรียกว่า
น่าเป็นพลาสติกแหละ
ครับ ก็คอมเมนต์กันได้ครับใช่ไหมพี่
ใช่
โอ้น้ำมันเครื่องใช้ยี่ห้ออะไรพี่
อันนี้เป็น สามร้อย วี
สำหรับมียี่ห้อ
อ่าโมตุน สามร้อย วี แต่แต่มัน สามร้อย วี มันมันจะต้องไม่เกินสามเดือนอะ
ครับ
แต่แต่มันลื่นนะแต่แบบว่า
ครับ
มันอายุการใช้งานมันไม่เท่าพวกที่แบบ
ครับ
เกรดถูกกว่านี้
ครับ
มันเหมือนกับเป็นน้ำมันเครื่องรถแข่งอะ
อื
แรกๆลื่นอยู่แต่ถ้าเกินสามเดือนไปมันจะแข็งเร็ว
ม แข็งเลย แข็งโป๊กเลยใช่ไหมพี่
ใช่ ต้องเปลี่ยนบ่อย
ใช่แล้วที่ชาร์จอะพี่ไอเนี่ย
อันนี้ก็ติดติดเอาไว้แบบ หนีบมือถือดู จี พี เอส เวลาวิ่งไกลอ่ะเราก็ต้องหนีบดู
อ๋อปลิวไหมพี่
อะไรนะครับ
ปลิวไหมครับปลิว
ไม่ปิวไม่ปิวตัวนี้มันมียางรัดข้างหลังอีกทีนึง
อ๋อไอ้นี่ปลิวแล้ว
ใช่อันนี้มันปิวละ
เออ เหลืออะไรอีกพี่
แต่โทรศัพท์ไม่ปิวหรอกอันนี้ปิวก่อน
เอ่อ SBK Superbike Kit นะครับของเขาดีจริง
ใช่
เหลืออะไรอีกพี่ค่อยๆคิด
ไม่มีแล้วคันนี้ไม่ได้แต่ง
ดูโลโก้ครับผมมี พี พี Auto Max L ฮิลาเล แบมบอ
ติดเพื่อไม่ให้รถมันดูโล่งเกินไป
โอเคเหมือนกันเลยครับ
หนึ่ง
ก็เหมือนกับคนแต่งหน้าใช่ไหม
<laughs> ใช่
โอเคดูดูเบรก
ซื้อรถก็หมดตังค์แล้ว
ใช่อู้ข้างหน้ารถสู้ <laughs> ข้างหน้าเพียรี่ใช่ไหมครับ
ใช่ข้างหน้า Pirelli จริงๆมันมาคู่ Pirelli แหละแต่คือว่ายางหลังมันหมดก่อน
ครับ
เพราะว่า เป็นแบบว่าชอบบิดบิดบิดแรงๆนั่นแหละแล้ว
อ๋อ
ยางหลังมันเลยหมดก่อนยางหน้า
อันนี้เขาเรียกว่ายางอะไรพี่ไม่ใช่สายฟ้าเนาะหรือเปล่า
นี่มันเป็น Pirelli Rosso
ครับรัสโซรัสโซรัสโซ
Rosso ทู
รัสโซ
Rossa ทู
คอซาทู
ใช่
มีอะไรอีกพี่
ยางติดรถมาเลยยังไม่หมดเพราะว่าไม่ค่อยได้ขี่
ยัง ยังไม่หมด ครับ SBK แล้วอะไรอีกพี่ค่อยๆเช็ค น็อตทองนี่ก็ไม่กลับนี่เลยจบ
ไม่มีอะไรแล้ว
คิดกันพี่ซ้าย เดี๋ยวดูรถคันก่อนนะพี่เนาะ
ใช่
เดี๋ยวฝากเพจพี่แกไว้ครับ <laughs> เจอพัดไทยเลยพี่หางานเลย
<laughs> แล้ว
ใช่พี่ผมห้าศูนย์ก็รีวิวไปแล้วหรือดูคติ จะได้ วี โฟร์ ไปเก้าเก้ามีคิวครับ
สามเก้าก็มีนะมีคนในกลุ่มขับอยู่
เห็นแถวไอ้ตรงไอ้เทศบาลสองอ่ะพี่เห็นอยู่
ใช่ใช่
เดี๋ยวจะไปหาแกบ้างๆเหลือไปเก้าเก้าพี่
ได้รีวิว
คิวคิวมีคิวพี่ ต้องวิ่งหางานครับช่วงนี้ ทุกเวลาขับรถคืองานครับ โอเค รวมๆก็มีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆ เธอมีเสน่ห์มากมายฟังในคาริงกิงครับ
ก็ แบบถ้าเดิมๆมันก็สวยอยู่แล้วถ้าแบบแต่งเยอะเกินมันก็รกเกินไปเราชอบแบบ
ใช่
ธรรมดาพอ
พอดี balance ครับ เอ้ยข้างในนี้ก็มีแค่กล่องเครื่องมือนะพี่เนาะ
ใช่
ครับไม่ต้องพูดถึงครับ
ใต้เบาะเขาไม่มีอะไรหรอก
ครับอ่าดูหน้าจอบ้างพี่การใช้งานพี่เปิดโหมด F ไปเลยนะพี่
อะไรนะ
เปิดโหมดสูงสุดไปเลย
เอาหมดสูงสุดอยู่แล้วนะ
ครับผมเปิดสูงสุดเลยพี่แล้วจะหมุนรอบนี้อะพี่ ได้ไหม วนตรงนี้พี่
ถ่ายเหรอ
ใช่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสตาร์ทพี่อย่าเพิ่งสตาร์ท
อ่ะ ไม่ได้ตาร์ท
โอเคอ่าดูการใช้งานนะผม
ปรับโหมดก็ ไม่ค่อยได้ปรับโหมดเลยแล้วนี่ไงปรับ
ครับ
ก็มีโหมดโหมด โหมดของไอ Yamaha มันจะไม่เหมือนค่ายอื่นอะสมมุติว่าอย่างโหมด A โหมด B โหมด C จริงๆมันอาจจะแรงทั้งสามโหมดก็ได้มันอยู่ที่การตั้งค่าข้างใน
ครับ
ด้วย
ครับของผมเปิดสูงสุดเลยนะพี่หมดเลย
ได้ครับ
เปิดสูงสุดให้หมด
สูงสุดก็โหมดหนึ่งแหละกันยก
<laughs> ครับ
ปิดอะไรปิดทุกอย่างก็มันเป็นโหมดหนึ่งหมดเลยแล้วก็
ครับ ใช่พี่
traction หนึ่งอะไรหนึ่งก็คือไม่มี traction ไม่มีอะไรเลยดิบ
เออเอาของผมเอาหมดสูงสุดเลยสามหมดเลย
ๆครับ
โอเค อ่าการใช้งานก็เป็นประมาณนี้นะพี่เนาะ มีอะไรอีกพี่โหมดเนี่ยมีแค่นี้เนาะ
มีแค่นี้แหละ
เดี๋ยวดูเช็คดูโอ๊ยเวลาหมดเวลาไม่ตรง มีพวกแข่งไอ้สนามแข่งไอ้แลบอะพี่แลบแลบ
lap lap time เพราะของ r1m มันจะมีอยู่ตรงนี้
อ๋อ อ๋อแต่เขาออกใช่ไหมพี่
ปุ่มล็อก แต่คือเราไม่ได้ใช้เพราะว่ามันจะต้องถอดเบาะหลังออกเพราะมันตัว จี พี เอส มันจะอยู่ที่เบาะหลังมันจะเป็นคาร์บอนปิดเฉยๆจะไม่มีเบาะให้คนนั่ง
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยไม่ได้ใช้เราไม่ได้วิ่งสนาม
ไม่ใช่ ใช้ไม่ได้ใช่ไหมพี่
ใช้ไม่ได้เพราะตัวนี้ไม่ไม่ได้ใส่ จี พี เอส ด้านหลัง
อ๋อ แล้ว จี พี เอส เป็นยังไงอะพี่
มันจะวางแทนเบาะหลังเลยจะเป็นตัว จี พี เอส จับรอบ
อ๋อ
ที่มันแถมมากับ r1m นั่นแหละแต่อันนี้ไม่ได้ใส่เพราะว่า
ไม่ได้ใส่เนาะ
อืมใส่เพื่อเพื่อนซ้อนอะไรซ้อนได้มันก็เลย ไม่ได้ใส่เพราะเราไม่ได้วิ่งสนามอยู่แล้ว
ครับครับ ก็ประมาณนี้นะพี่เนาะ
ครับผม
อ้าวแถวนี้นะพี่เนาะ
อืม ทำไง
ก็แล้วก็ค่อยๆอ้อมมาเลยพี่
จอดที่เดิมนี่เหรอ
ใช่ก็มาวนนี่รอบเนี้ยพี่ อ่ะพี่ เดี๋ยวนะพี่อย่าเพิ่งสตาร์ทนะ อ่าครับผม ดูการขับกันนะผม อ่ะสุดๆอันนะพี่
เออขี่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ครับลองดูครับผม โอเคได้อยู่พี่
อันนี้ถ่ายเลยเหรอ
เขาเออถ่ายเลยพี่
โอเค
โอเคพี่ สตาร์ทไงพี่
สตาร์ทเลยกดเลย
หนึ่ง สองไอ้ไอ้เกียร์วนนี่คือ เกียร์วน
เกียร์ปกติเลย
โอเคพอนะครับพี่
ตบขึ้นขึ้นงัดขึ้นขึ้นงัดงัด
ไอ้ปกติเลยเนาะพี่เนาะ
ฮะ
อันนี้
ใช่ใช่ปกติ
สูงสุดเลยนะพี่
ใช่
โอเคพร้อมนะพี่
ครับ
หนึ่ง สองสามจริงๆผมใส่หมวกดูแต่ผมไม่ได้เอามา
ก็
หนึ่ง
ลองขับถ้าใกล้ๆก็พอ
สองสาม โอเค เยี่ยมนะ
เป็นไงบ้าง
เยี่ยมพี่ โอเคพอยังพี่
ฮะ
พอได้เนาะพอแล้วเนาะ
ได้อยู่
เรื่องไงต่อ
ลองไปวนรอบหนึ่งก็ได้วนกลับมารอบหนึ่งก็ได้ครับ
วนเอาตรงนั้นนะพี่เนาะ
ขับช้าๆครับผม
วนนี่เรามาเลย
ครับเดี๋ยวเรามาดู น้องลองขับ
พร้อมไหมครับพี่
เป็นไงบ้าง
ก็ดีครับแรงนิดนึง โอเคพี่นะพี่
<laughs> ครับผมปิดได้เลย
ก็ แฟนพี่เจี๊ยบ ก็
อ่า
อาจจะไม่ชินตึงมือนิดนึง
อ่าขับครั้งแรกขับครั้งแรก
ครับแต่มาเปิดสูงสุดแล้วเนาะ
ใช่
โอเคก็เซฟมาระดับหนึ่งแล้ว ใช่ไหมพี่
ใช่
ก็โดยรวมก็มือใหม่ครั้งแรกเราเตรียมการมาอย่างดี ใช่โอเคครับก็ขอบคุณมากครับพี่ ก็ตรงนี้เสียวนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะพี่เนาะ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งเฟซพี่ไว้ใต้คลิปนะครับ
ได้ครับ
ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย
ได้เลย
นะครับก็ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
ใช่อย่าลืมกด subscribe ด้วย
และกด ครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการอัดคลิปของผมต่อไปด้วยนะครับและก็อย่าลืม กดกระดิ่งนะเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆจากช่องคุณเนี้ยบนะครับก็ขอบคุณพี่ยิ้มมากนะผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ครับบ๊ายบายกับ r1m ครับผม มือนิดหนึ่ง